ผมวันนี้มาอยู่กับบังโบ๊ทนะครับ ช่องช่องบังโบ๊ทนะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำกีตาร์ปั้นนะดักกงครับ นี่ ถอยมาใหม่สองหลังนะ <laughs> โคตรเด็กถังเลย โอ้โหนี่ผิดกันเลยอะ แต่ก็ นี่ครับ ดักได้เหมือนกันนะ มันก็เข้าได้เหมือนกัน นี่ ปากก็ประมาณนี้เข้าได้เหมือนกันติวผักนี้ <laughs> มันจะเข้าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยแต่คะผมว่าเข้าได้เหมือนกันนะ เข้าได้เหมือนกัน แต่ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่น่าเอาอยู่ ดัก อาศัยดักดูแบบดูพุกนุ่นๆนะครับอะไรนี้ นะครับเดี๋ยวมามาขั้นเข้าขั้นตอนการปั้นขี้ไต้ อุปกรณ์นะครับนี่ขี้ไต้ ซื้อมาจากแถวบ้านนะครับ นี่เห็นปะ ขี้ไต้ ของแท้นะนี่ ก้อนละยี่สิบอีกครึ่งหนึ่งอยู่ในกระมังนู้นทำทำเก็บไว้ ก็นี่ค้อนนะครับ นี่ค้อน เดี๋ยวก็รู้ครับไว้เอาไว้ทำอะไรก็ขาดไม่ได้ก็ไปเช็คไว้ยุ่นนะครับ ก็ครับเริ่มขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็ เอาฝามาครับ ฝานี้ใช้ฝาเหมือนกัน ฝานะฝาก็ได้ครับผมผมใช้ฝาเยดดี้นะ เพราะว่าเยดดี้เนี่ย คือกลิ่นอ่ะมันจะติดฝากลิ่นมันจะหอมครับเยดดี้ผมก็ใช้งี้ประจำก็ได้ได้ตัวนะ นี่ แล้วก็ปั้นครับ ประมาณนี้ ปั้นลงไปครับบิดกดๆไปในฝา ให้ฝาเต็มเป็นปุดๆอ่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ อ่ะนี่ครับขออนุญาตปั้นทำให้ดูก่อน เป็นเทคนิคนะ นี่ นี่ปั้นลงไปครับ ให้ไปให้เต็มฝาเลยนี่ครับ นี่ครับ ก็ในนี้ร้านนี้ไม่ได้ดักนะนี่ ก็วันอังคารเกี่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ก็เกี่ยววันอังคารนะเกี่ยวมังอื่น เพราะว่าวันจันทร์รถเกี่ยวไม่ว่างรถเกี่ยวมีคิวครับ มีคิวเกี่ยวเลยต้องวันอังคารนะแต่นายนี้มีหนูเยอะแน่ครับ ไม่แน่อย่าถ่ายไว้อย่าถ่ายตอนตีครับอย่าตีหนูมันแน่ นะครับ อ่ะผมเต็มละพอก่อน ผมจะให้เต็มพูดยังไงอีกอีกงอ่ะ ปึ๊บ อืมแล้วก็ค้อนตอกนิดหน่อยครับนี่ครับขั้นตอนนี้ ค้อนตอกไปให้มันแน่นปึ๊บ อ่ะแล้วก็จากนั้นครับเอาไปเช็คบน ตั้งกล้องเลย แป๊บนึงครับตั้งกล้องเห็นปะ อืมเห็นปะ อ่ะโอเคครับ นี่ แล้วก็จะ นะ นี่ครับดุนนะครับ นี่ครับ อ่า ลนนะครับ ลนให้มันก่อนให้มันดำเลย ให้ควันขึ้นให้มัน อันนี้ก็ได้ให้มันไฟมันติดเลยอะ อ่ะติดแล้วติดแล้วครับนี่ บะควันเริ่มขึ้นนะเห็นปะ ให้ควันควันขึ้นเลยนะ กลิ่นกลิ่นมันจะได้นี่ อุ้ยร้อน ร้อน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  ผมทำเตรียมไว้ไงพรุ่งนี้ไปดัก ดักพรุ่งนี้ครับวันนี้วันพระดักไปได้ อ่ะนี่ครับปล่อยไว้ให้มัน อันนี้ก่อนให้มันไหม้แป๊บๆก่อน นี่ครับเห็นว่าควันจะขึ้นก็พอครับ นี่เห็นว่าควันขึ้นมาเลย แล้วก็ตอกครับใช้คอตีลงไป นี่ครับ แล้วก็ใส่ลงครับว่ากลิ่นขี้ใต้ออกอย่างก็ กลิ่นก็ออกกันนะครับไปขั้นตอนต่อไปครับ นี่น้ำหอมครับ สองสูตรผมจะใช้สูตรหนึ่งนะ ดักกรงใหญ่เดียวจะลองสองสูตรเลยว่าสูตรไหนเด็ดกว่านะครับ อันนี้สูตรสองเดี๋ยวดักกรงกรงใหม่นี่เลยกรงประเดิมใหม่ กรงแรกเดี๋ยวกรงใหญ่ใช้กรงสูตรหนึ่งครับ นะครับขออภัยเสียงกันนะนะครับ อย่างนั้นนะครับ ใช้น้ำหอม ฉีดลงไปใต้ ของจิ๊กพอนะครับ หรือว่า ก็น้ำหอมน้ำหอมก็ได้ครับ ลิ้นพันนะ ก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะครับแต่ผมใช้น้ำหอมของผมนะแล้วก็ตอกลงไปแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ สุดท้ายนะ นี่ครับโดนเหมือนเดิมครับให้กลิ่นมันซึมเข้าไปในขี้ไต้ นี่หมูบออ่ะกินใช้ได้ครับนี่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะผมจะจะไม่ได้ทำหรอก เพราะว่า ขั้นตอนต่อไปนี้ต้องเอาตะปูตอกไปไงครับตอกฝาเข้าไป ให้เป็นรูให้ตะขอเกี่ยวให้ตะขอในกรงเกี่ยวเกี่ยวเหยื่อได้นะครับ นี่ ผมไม่ได้ผมไม่ได้เนี่ย ลืมเอาตะปูมาดิเดี๋ยวผมค่อยมาตอกที่หลังได้ครับนี่ ก็เสร็จแล้วนะขั้นตอนนี้ ก็พรุ่งนี้ครับนอนรุ้นนะว่าผมจะได้กี่ตัว ไอ้กรงนี้เห็นปะ เดี๋ยวดักสูตรสองไอ้นี่สูตรหนึ่งดูดิกรงไหนจะได้กว่ากัน ก็เจอกันครับนี่ทำต่อครับ ทำหมดเนี่ยทำเผื่อไว้ด้วยเผื่อใช้ครับ โอเคครับเจอกัน ขอบคุณครับ